ครับเดี๋ยวจะมาบายไว้รางวัลที่หนึ่งวันนี้ครับให้แม่หยิบให้แม่หยิบ
เล่ยิ้มปิดปากแต่เอารู้จัก
เอามา
หรือแต่
เลขสี่ครับ
ที่มาแน่นอนแล้ว
โอเค เอาไหมอีกรอบไหมอีกสองรอบ
เด็ด
ที่แล้ว
เลขสี่ลาว
จริงเหรอมันเหรอ
เอา
ยังไม่เลยที่อ่ะ
เอาไหมเอาจับไหมเอาเห็นไหมเลขสี่ว่ะ
ทำไมนี่พี่อันเราจำไม่ต้องจำ
ยังไม่เลยที่
เอา
ยังไม่เลย
เล็กวิ่งครับผมเล็กวิ่งเลย
เลขสาม
อ่าดูได้
โอเคเอาไหมเอาไหม เลขเดียวอีกรอบแรกเลขอะไรนะเลขสี่อ่ะ
เล็กซี่
เอา เดี๋ยวแม่แม่เป็นไอโน่เดี๋ยวแม่ แม่เป็น
เจ้าแม่
แม่เจ๊สาวเต้น
แม่สาว
เจ้าแม่
เต้นแม่น้ำนึงนะ
เจ้าแม่
เลขเก้า
ที่สามเก้าช่วยจับ
สี่สามเก้านะครับงวดนี้นะครับ ลงไปซื้อเลย